เฮ้ยพี่ภพสวย เฮ้ยพี่ภพสวยอ่ะ ขอดูหน่อย
300 บาท
เอา ผมไม่เอาแม่เอาเพราะว่ามันสวยแล้วมันก็ถูกด้วยอ่ะพี่เขาให้ลองได้ลอง 60% เหมือนกัน
อันนี้ก็มี
เอา อันนี้ราคาเท่าไหร่เฮ้ย500ลด 60% ก็เหลือ300เหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยก็เหลือ300มีทุกรุ่นเลยเด้เนี่ยใช่ไหมเห็นนะ อันนี้ก็ราคาอุ้ยพี่ภพ อันนี้จ้ะง่ายๆจ้ะลด 60% จ้ะเฮ้ยพี่ภพเดียวลด 60% แล้วมันเหลือเท่าไหร่อ่ะ ในเมื่อราคามันแค่360เอง
50
พอลด 60% แล้วเหลือเท่าไหร่วะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการเพื่อพี่เพื่อบอลเซ่หรือว่า Just Football นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ the mall Korat นะครับ
เพราะว่าวันนี้พี่ภพจะมาดูสนับแข้งนะคะสนับแข้งหายอย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วยืมพี่ตั้นคนเยอะมาก ไม่รู้วันนี้วันอะไรแต่คนเยอะมาก คือแบบเยอะแบบเยอะเนาะ เราจะเข้าไปดูที่อลิมาดูสนามแข้งก่อนไปดูสนามแข้ง ไปเลย ไปดูที่สนามแข้งตัวเองก่อนครับไปเอาของตัวเองก่อนครับแต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะของเยอะเยอะมากอย่างที่ว่าไปแหละว่า Korat เรามีอลิที่เดียวคือที่นี่ สนามแข้งอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับลูกครับ สวัสดีครับ พี่ภพดูสนามแข้ง ก่อนนะคะนี่ไง ในความคาดหวังเราอยากจะได้ยี่ห้ออะไรก่อน
ไนกี้ครับ
ขอเป็นไนกี้ใช่ไหมดูซิ อันนี้ 40%
แต่ก็ยังแพงเหมือนเดิม
ไหนดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าอยากจะมาดูของเยอะๆต้องมาที่อลินะคะเพราะว่าเขาเป็นศูนย์รวมนะ
ไม่รู้
ต้องรู้สิเขาจะไม่มีราคาบอกไม่ได้นี่ไง
500
500 บาทไม่แต่เขาลด 40% นะ เฮ้ยดีเฮ้ยอันนี้ได้ ลด 40% เราคิดว่าเราจะไปเอารองเท้าอะไรก่อนตอนนี้เราจะได้เอาสนับแข้งให้มันเข้ากันไหนๆก็ซื้อแล้ว
ไนกี้
อ่ะคราวนี้เราดู ไนกี้ไม่ลดนะสิ
แต่ไนกี้ถูกนะ
อ่ะดูซิว่าเท่าไหร่
อันเล็กด้วย
อันเล็กมันของเด็กจ้ะ
350 บาท
เออว่ะเฮ้ยได้
ใช่ อันเล็กก็ใส่อันเล็กอะ
จริงเหรอ
อันใหญ่มันเทอะทะนะ
จริงอ่ะ
จริง
เอาถ้าเกิดสมมติว่าอันเล็กแล้วเวลาเขาเตะมันไม่เจ็บหรอคะคุณพี่มันไม่ได้ป้องกันทั้งแข้งอ่ะ
ก็ไม่ต้องให้เขาเตะ
<laughs> ได้ด้วยเหรอวะ
ได้
ห้ามเขาได้ด้วยเหรอวะ ตัวเองเตะเขาตุ้มตุ้ม
เสียอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวดูดีๆก่อนทำไมมันเล็กจังเลย
ก็ใส่อันเล็กอ่ะ อันนี้ถือว่าได้แล้วเนี่ย
ฮะ
ได้แล้ว
เอาไหนลองมาใส่สิ
นี่ไง
บ้าเหรอ เล็กไปเปล่า โหยผมมันยังไม่ได้ถึงครึ่งแข้งตัวเองเลยเนี่ย
ก็ใช่
ใครก็เคย
เอาอันนี้ดิอ่ะ
อันนี้มันไซส์ S กูมันมีไซส์อยู่เนี่ย ฮะ นี่มันมีไซส์นี่ไงมันมีไซส์
700
M ไซส์อะไรนะ
ฮะ
อันนี้อะไรเท่าไหร่นะ โอ้รองเท้าก็สิเอา
700
อันสนับแข่งก็สิเอา700สูงเกินไปจ้ะ อันนี้ไม่ผ่านมติของที่ประชุมนะคะผม แต่พบเอาเป็นรองเท้าไนกี้สนับแข้ง
ไซส์ใหญ่
อาดิดาสก็ได้ไหม
300
นี่ไซส์ L นี่ไซส์ S มันมีไซส์นะคะผม นี่สวยๆพี่ภพนี่ Predator นี่ไหมเนี่ย อันนี้ก็ได้นะนุ่มมากเลยนี่ข้างในอ่ะ
อันนี้คือเขาลดแล้วหรือเปล่า
ยังไม่ได้ลดไปถามพี่ก็สิ
500ลดเหลือเท่าไหร่40%
40% ก็เหลือ200กว่าบาท นี่ตรงนี้ นี่พี่ภพนี่ มันมีข้างในนิ่มๆด้วยมันคืออะไรก่อน นี่ตรงนี้มันเป็นสนับแข้งที่มันอยู่ข้างในแล้วไงนี่เอานี่ไหมล่ะ เราเชียร์นี้นะนี่
ไซส์ L
เอาถือดิถือดิ นี่ไซส์ M ตัวเองใส่ไซส์ M ก็พอแล้ว
M มันใหญ่อ่ะ
เอา L ใหญ่กว่า M จ้ะ
S ไง S
อ่ะถือนะเราจะบอกให้นะ ไซส์เล็กสุดก็คือไซส์ S ไซส์กลางก็คือไซส์ M ไซส์ใหญ่ก็คือไซส์ L จ้ะ เข้าใจให้ถูกต้องด้วยจ้ะ
ไม่มีไซส์ S อ่ะ
ไซส์ S ก็คืออันนี้จ้ะเด็กตัวน้อยๆจ้ะ ดูหน้าแข้งเจ้าของนี่จ้ะ
นี่ไง S ไม่ใหญ่ไม่น้อยแล้วแหละใช่ไหมอันนี้ใหญ่จัง
เอาก็เขาจะให้มันเต็มแข้งไปเลยไงคุณพี่ อันนี้ไซส์อะไร
L M
ไซส์ M เออนั่นไซส์ M กำลังพอดี ถามพี่ก็สิ จากความ
อ่ะเอานี่อ่ะ
ขนาดนี้ควรจะใส่ S หรือ M คะ
ตัวนี้จะเป็นตรงสวมคล้ายๆ ankle นะครับ
อ่ะให้พี่เขาดูมาเถียงเรานะ เดี๋ยวถึงเวลาไปใส่แล้วไม่ได้นะ เฮ้ยพี่ภพสวย เฮ้ยพี่ภพสวยอ่ะ ขอดูหน่อย
300 บาท
เอา ภพไม่เอาแม่เอา เพราะว่ามันสวยแล้วมันก็ถูกด้วยอ่ะพี่เขาให้ลองได้ลอง เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันดีมันมีแบบนี้ เพราะว่ามันจะไม่หลุดปกติแล้วพี่ภพจะชอบจับ ถ้าเมื่อไหร่ได้ลงสนามแล้วจับ สนับแข้งตลอดแมตช์นั้นไม่ต้องเล่นนะจ๊ะเดินเล่นเฉยๆ เกิดความไม่สนุกสนานในการเล่นเรียบร้อย เหมือนแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมาพบพี่ให้ใส่ได้ลองซิ
หนูว่าได้ได้เลยเดี๋ยวดิ
ไหนลอง เล็กไปไหมนี่
ไม่
M นะนี่เห็นไหมล่ะ
อ่ะคือเลย
จริงๆต้องเป็น L ด้วยซ้ำ
M ก็พอ
มันจะ
M ก็ใหญ่แล้ว
ซื้อเลยอะไรล่ะ เดี๋ยวก็ดูดีๆก่อน เนี่ยเหรอ จริงเหรอ มันเข้าเหรอเนี่ย
เข้าเดี๋ยวตอนใส่เข้าไปอ่ะ
หรือว่าเอา L ลอง
ไม่เอา
จริงเหรอ
จริง
ขอลองดู L นิดนึงได้ไหม
เพราะว่าเวลาคนใส่อ่ะมันรู้สึก
เอารู้เข้าใจ
คือ L มันใหญ่ใหญ่เกิน
เอาลองเอาออกพี่เขาให้ลองได้เอา M แหละเอาพี่พบจะเอาคู่นี้ พี่พบจะเอาคู่นี้ แต่ว่าเราอยากขอลองว่า L มันเข้ามากกว่าไหม คือน้องต้องลองนะลูกนะคือเวลาเฮ้ยแต่ว่ามัน
ดู ยังใหญ่
ความว่าใหญ่ของเขา
คุณใส่ไงคุณใส่
แม่ เข้าใจคนใส่เนี่ยคนซื้อไงถ้าใส่ไม่ได้ก็ซื้อใหม่ไง
ไม่ครับแล้วก็อันนี้ก็คือแบบเป็นปีเลยอ่ะ อันนั้นใส่ประมาณตอนป.3
อ่ะลองซิ
อ่ะยังไม่หายเลยสีแดง
อ่ะลอง
เห็นไหมใหญ่ใหญ่แบบ
ใหญ่เหรอ
คนใส่เขารู้ไง
คนใส่เขารู้มันเถียงเว้ยอ่ะได้อ่ะคู่นั้น อ่ะจ่ายตังค์มันเห็นเสื้อการท่าเรือมันก็จะเอานะฮะวันนี้มันจะช็อปแหลกเลยนะคะพี่ภพเพราะว่ารองเท้าก็ใส่ไม่ได้แล้วอีกแล้วไม่เข้าใจ นะฟุตบอลว่าการเล่นฟุตบอลทำไมมันรองเท้าเปลืองจังวะ นี่ไซส์ M ของ
เปลี่ยน
เอา
ยังพูดเล่น
เจ้านี่ อันนี้
นี่ ง่ายๆแบบง่ายๆสไตล์นี้เลย
ก็ใช่ ราคา500แต่ว่าลดเหลือ300กำลังถูกนะใครที่จะซื้อรีบมานะนี่ มีทุกรุ่นเลยเด้เนี่ยใช่ไหมนะ อันนี้ก็ราคาอุ้ยพี่ภพ อันนี้จ้ะง่ายๆจ้ะลด 60% จ้ะ
ไม่เอา
เฮ้ยพี่ภพเดียวลด 60% แล้วมันเหลือเท่าไหร่อ่ะ ในเมื่อราคามันแค่360เอง
50
พอลด 60% แล้วเหลือเท่าไหร่วะ
60
บ้าเหรอ มันก็เหลือเท่าไหร่เองอ่ะ100 กว่าบาทเหรอ
ไม่เป็นไร
เกลียน
แม่บอกแม่ชอบอันนี้ก็ซื้ออันนี้แล้ว
ไม่ก็คือเห็นว่ามันมี angle ตรงนี้เห็นพวกชอบจับไง
ใช่อันนี้ไม่มีไง เอ้ย
อันนี้ก็มีเฮ้ยนี่ลด 60% เหมือนกัน
อันนี้ก็มี
เอา เฮ้ย500ลด 60% ก็เหลือ300เหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยก็เหลือ300เหมือนกันนี่หว่า
ดีแล้วไม่เป็นไร ถ้ากันแต่นี้สวยกว่า
จริงเหรอ
ก็เป็นแม่ซี ดู
จ้า
อ่ะ
อ่ะเทพเมสซี่มันจะเอาเทพเมสซี่อ่ะโอเค ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้ลดเยอะมากจาก500เหลือ300ถ้าลด 60% ก็เหลือประมาณ200 200เฮ้ย100 200เหรอวะใช่เหรอวะ จริงดิ
ไม่รู้
ไม่ด้านเนี้ย เฮ้ยพอมันถูกไปไหมอ่ะ มันถูกยิ่งกว่าของมันถูกยิ่งกว่าของทั่วไปอีกนะ
เขา ขายทิ้ง
ถูกไหม
รีบกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด subscribe ด้วยขอบคุณครับบ๊ายบาย
อย่าลืมขอบคุณที่นี่ด้วยครับพี่
อาริ
ไหนครับ
korat ครับ
อาริ korat นะคะขอบคุณพี่ๆอาริ korat ได้สนับแข้งไปแล้วขอบคุณมากครับเจอกันครับ
ครับ นะครับ
ไปครับ